สวัสดีค่ะ วันนี้จูนจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เราเป็นคนที่ชอบคนง่าย แบบ เวลาเราเจอใครเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เหมือนชอบเรานิดนึงนะ หรือว่าเขาดูน่ารักดี หรือว่าเขาดูแบบเออทำงานเก่ง ดูเขาเก่งเกินกว่าอายุ ดูเขามีความคิดผู้ใหญ่อย่างเงี้ย เราจะชอบเขามาก แต่เราก็ไม่ได้บอกเขานะ คือเราจะชอบไปค้นข้อมูล พอเราแบบเฮ้ยชอบคนนี้ว่ะ ก็ไปค้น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 ข้อมูล เออ ดูท่าทางว่าจะโสด อะไรเงี้ย แล้วก็จะแบบทักไปคุย คือถ้าเราชอบมากๆอ่ะ เราจะเป็นคนคุย <laughs> เขาไม่ได้เป็นคนคุยกับเรานะ คือแบบเราชอบคนง่ายไง เราก็เลยแบบทักไปคุยสิ ก็เรา ก็เราโสดอะ เรามั่นใจในตัวเองว่าเราโสด เรามั่นใจว่าน่าจะได้อะไรอย่างเงี้ย คือเราคิดไปเองว่ามันน่าจะได้ มันน่าจะใช่คนนี้เลยแหละ เพราะว่าเราก็โสด ก็โสดโสดนะอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเนี่ยก็ทักไปคุย ก็ ก็คือหลายครั้งมากที่เราแบบเหมือนแบบคิดไปเอง คิดวนเวียนว่าคนนี้แหละมาในเวลาที่เราต้องการพอดี แล้วเราก็ มัน มันจะไม่กี่เดือนหรอก เดือนสองเดือนเนี้ย เขาก็จะแบบเงียบหายไป นั่นแหละคือการปฏิเสธแบบสุภาพ เพราะว่าเขาไม่ได้ชอบเราแล้วอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าเขาไม่อยากคุยกับเราแล้ว พอตอนอกหักนี่นะ มันไม่ได้อกหักเพราะว่าเริ่มคุย จริงๆบางทีมันก็อกหักตั้งแต่เราไปชอบเขา แล้วเขาก็ไม่ได้แบบมีปฏิสัมพันธ์กับเราเงี้ย แล้วก็อกหัก เออ แล้วก็รู้สึกว่าอะไรวะ ออกจะสวยก็ไม่ชอบนะ อะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่ชอบเรากลับคืนใช่ไหม อกหักซ้ำๆซ้ำๆ มันเหมือนกับว่าเราไม่มีจุดยืนอะ พอเรา มัน มันบ่อยเกิน จนรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วนะ มันแบบจะมีชีวิตแบบนี้เหรอ ที่ไปชอบคนนั้นคนนี้ แล้วก็กลับมายืนจุดจุดเดิม ที่เจ็บปวด เราก็คิดไปให้ไกลกว่านั้นอีกว่า ถ้าเราได้คบกับคนนี้จริงๆ คิดว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงอะ ถ้าเกิดว่าเขา อ่า มีฐานะประมาณนึง กลางๆเนาะ สมมติอย่างเช่นฐานะกลางๆ แล้วถ้าเราคบเขา แล้ว แล้วแบบมันไม่ก้าวหน้าล่ะ มันไม่ก้าวหน้าล่ะ มันก็ต้องเลิกคบใช่ไหม ถ้าคบใครแล้วชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นอะ คบไปทำไมใช่ไหม มันเสียเวลาใช่ไหม เราก็เลยคิดว่า ถ้าเราจะคบใครสักคนน่ะ มันต้องทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่ก่อนจะคิดได้แบบเนี้ย มันก็ต้องเจ็บซ้ำๆ เจ็บบ่อยๆ แต่เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะว่าทำไม ทำไมเราถึงต้องแบบ ชอบใครง่ายๆ ชอบใครไปเรื่อยอะไรเงี้ย ก็ยังหาคำตอบไม่ได้กับ แล้วเราก็จะแบบอกหักฝ่ายเดียวตลอด กับบางคนน่ะ แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูนะว่า เออ เขาก็มี เขาก็ไม่มีแฟนนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้มาเล่าเรื่องผู้ชายคนนั้นคนนี้ของเขานะให้เราฟังไง ทำไมคนนี้มันไม่ชอบคนง่ายวะ แต่เราอะ ชอบเอาผู้ชายคนนั้นคนนี้น่ะ ของเราที่เราชอบเนี่ยไปเล่าให้เพื่อนฟังตลอด แล้วก็เลยลองเปรียบเทียบกันดูว่าทำไมเราถึงต้องไปชอบคนนี้นั้นคนนี้บ่อยกว่าคนกว่าเพื่อนเราอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ พอเรามานึกดูเนาะว่าผลลัพธ์ของถ้าเราถ้าเขาชอบเรากลับแล้วเราก็ชอบเขาเหมือนกันใช่ไหม เออผลลัพธ์ของมันคืออะไรผลลัพธ์ก็อาจจะ ยังไงอ่ะเขาอาจจะ ทำงานของเขาแล้วเราก็ทำงานของเรา แล้วฐานะเขาก็อาจจะเลี้ยงดูครอบครัวได้ประมาณนึงเราก็เลี้ยงดูครอบครัวได้มันยังไม่ได้เหลือเฟือที่จะแบบ เฮ้ยไปเที่ยวไหนก็ได้อิสระเสรีมีลูกแล้วต้องแบบเลี้ยงลูกได้อย่าง ดีอ่ะเออมันอาจจะยังไม่ได้เพราะมันยังไม่พร้อม เท่าไหร่คืออันนี้อยู่ในระดับที่เลี้ยงดูพ่อแม่ได้แต่ถ้าจะมีลูกมันต้องเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดต้องแบบ คือ ไปผ่าคลอดโรงพยาบาลเอกชนได้อะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ฝันเอาไว้อะนะ คือมันจะต้องสุขสบายอะถ้าจะมีใครสักคนเข้ามามันจะไม่ใช่ภาระแต่มันคือความสุขอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เลยคิดว่า เออ ถ้าเกิดว่าเรา ได้กับคนนี้ใช่ไหมแล้วเรา จะชีวิตมันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมก็ไม่เพราะว่าฐานะมันเท่ากัน แล้วก็ตึงๆเหมือนเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะ เออแล้ว ก็เลยเปรียบเทียบอีกว่า พอเราอกหักใช่ไหมเรามันไม่มีอะไรทำอ่ะ ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอ่ะเราก็เลย เออมันจะมีอะไรไหมที่ทำให้เราแบบโฟกัสได้ตลอดทั้งเวลาชีวิตของเราเนี่ยเราจะโฟกัสแค่เรื่องเดียวแล้วทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นให้ได้ ก็เลยคิดว่าเราเนี่ยจะทำธุรกิจกิฟฟารีนแล้วเราจะเป็น Diamond Grand Paradise แล้วผลลัพธ์จากตำแหน่ง Diamond Grand Paradise เนี่ย คือการที่เราจะ มีบ้านมีรถ มีเงินที่แบบเปิดก๊อกน้ำแบบชีวิตไม่ต้องกังวลอะไรแล้วอะ คือเปิดก๊อกน้ำเงินไหลมาไหลมาทุกนาที แล้วมีเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่ ผู้คนที่เข้ามาในชีวิตเราเราก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือเขาได้แบบเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เขาได้ ถ้าเราทำ Diamond Grand Paradise สำเร็จในหนึ่งปีหรือสองปีเนี่ย ผลลัพธ์ของมันอะ เฮ้ยมันทำให้เราเป็นสุขได้จริงๆ คือสุขจากการที่เราพึ่งพาตัวเองจริงๆสุขจากการที่เรา เหลือกินเหลือใช้จริงๆถึงตอนนั้นน่ะเราค่อยคิดเรื่องการมีคู่ ก็ได้ไหม มันเหลือเวลาอีกปีสองปีที่เราจะต้องเต็มที่แล้วเราจะต้องมุ่งมั่นทำทุกวินาทีของเราที่เหลืออยู่เนี่ย กับความฝันของเรา และเอาหัวใจเรามาไว้ตรงความฝันของเรา แล้วหลังจากที่เราเหลือเฟือแล้วใครจะเข้ามาก็ค่อยว่ากันอีกทีดีกว่าไหมจะได้ไม่ต้องไปเจ็บซ้ำๆ กับเรื่องเดิมๆอกหักแบบเดิมๆอีกมันก็เลย เฮ้ยคิดออกเลยอะ ในระหว่างที่เราทำตามความฝันของเราเนาะ ในระหว่างที่เราแบบ ต้องทำคลิปทุกวัน แบบตื่นมา ก็ไปทำภารกิจออกกำลังกายใส่บาตรอะไรให้เรียบร้อยก็มานั่งทำคลิป นั่งศึกษาข้อมูลมานั่งศึกษา วิธีการทำคลิปให้ดีอย่างเงี้ย เออมันก็จะโฟกัสกับเรื่องนี้เที่ยวก็ไม่เที่ยวเที่ยวน้อยลง แล้วก็ มีเพื่อนน้อยลงคบเพื่อนแทบจะไม่คบ เลยนะคะใครชวนไปไหนก็ไม่ไป คืออย่าว่าแต่แชทกับใครก็ตามคือเราจะ ทำน้อยมากเราจะทำแต่งานอย่างเดียว คือเราแทบไม่คิดถึงคนที่เราชอบเลยอะเออคือมัน มันแบบมันเป็นเรื่องเล็กไปเลยอะมันไม่ใช่เป้าหมายสำคัญของชีวิตเราแล้วอะตอนนี้เป้าหมายของเราคือ เป็น Diamond Grand Paradise ใช่ไหมคราวนี้เราก็เลย นึกออกว่าคำตอบ ที่เราค้นหามันคืออะไร เราอยากรู้ว่าทำไมเราเป็นคนชอบคนง่ายจัง แล้วก็อกหักบ่อยๆแล้วชอบนี่ก็บางทีเราก็ไม่ค่อยเลือกนะก็ชอบไปทั่ว อย่างเงี้ยนะหน้าตาดีเราก็ชอบเลย แล้วคราวนี้ ก็เลยหาคำตอบว่าทำไมถึงชอบคนง่าย ได้เพราะว่าเรามีเป้าหมาย พอเราเริ่มโฟกัสกับการเป็น Diamond Grand Paradise เนี่ย เฮ้ยมีผู้ชายเข้ามา สามสี่ คน เข้ามาในชีวิตเนี่ยเหมือนกับแบบ คือ เขาเข้ามาเหมือนเขาอยากคุยหรืออะไรเขา เขาพยายามชวนคุยทักแชทมาอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นอะ ตั้งหลายปีเลยนะไม่เคยมีใครที่จะแบบทักแชทเรามาหรืออยากคุยกับเราหรือว่าส่งรูปส่งอะไรทักทายเรานะไม่ ไม่มีตอนที่เราแบบอกหักบ่อยๆตอนนั้นน่ะคือตอนนั้นน่ะจะเข้าหาคนอื่นมากกว่า แต่พอเราโฟกัสกับงานกับความฝันของเราจริงๆอ่ะ เฮ้ยเราแบบไม่หิวอะเรารู้สึกไม่หิวผู้ชาย แล้วพอเราไม่หิว เราก็รู้ว่า ไม่ใช่คนที่เข้ามาในระหว่างเนี้ย สามสี่คนเนี่ยเข้ามาในระหว่างที่เราไม่พร้อมมาในระหว่างที่ มันไม่ถึงเวลามาในระหว่างที่เรายังไม่เหลือเฟือ ถ้าเราคุยไปมันก็เสียเวลา เพราะว่าเราจะเสียเวลาที่จะทำความฝันของเรา ถ้าเกิดเราคุยกับเขา หรือเราได้คบกับเขาจริงๆ เราลองเปรียบเทียบผลลัพธ์ของมันนะ ผลลัพธ์จากการที่ ได้คบเขากับผลลัพธ์จากการที่เราทำความฝันเราสำเร็จอะ คือ ไม่ใช่เขาไม่ดีนะ ถ้าเขาดีหรือเขาใช่จริงๆ เขาต้องมาในเวลาที่เหมาะสม เขาต้องมาในเวลาที่เราทำความฝันเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เรามีเวลาคิดเรื่องอื่นแล้ว เวลาที่เราแบบผ่อนคลายตัวเองแล้ว แต่ตอนนี้มันคือการเข้มข้นกับความฝันตัวเองอยู่ แล้วแบบ เฮ้ย มัน มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เราทำได้ไงวะ ปกติถ้าใครเข้ามาน่ะ เราจะไม่ค่อยปฏิเสธ แล้ว เพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครเข้ามาไง แต่คราวเนี้ยพอเราแบบ มีความฝันน่ะ ความฝันเรายิ่งใหญ่อะ แล้วผลลัพธ์มัน มันตอบแทนทั้ง จิตใจทั้งทางร่างกาย ทั้งภายนอกภายในตอบโจทย์ทั้งหมด ของชีวิตที่ต้องการอะ ได้ ได้ดีกว่าการมีใครสัก